สามท่านนี้เอาจริงๆนะทั้งคุณคริสติน่าแซ่แต้นะคะนินิวของเราน้องไอซ์น้องปิงปองก็คือคู่บุญพี่เติ้ลคู่บุญ GDH มาแต่การที่ได้นุนิวลูกแม่เนี่ยแหละ นุนิวมาร่วมทำไมลูก เล่าสิมันจุดพลิกผันที่หนูตัดสินใจมาร่วมเพราะอะไร
ดวงตกเหรอหรือว่าอะไร
ผมรู้สึกมาวันนี้ก็รู้สึก แปลกๆเหมือนกันนะครับ <laughs> ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับ
จริงๆพวกเราดีแบบคน GDH คนแกรมมี่ดีมากเลยนะเพียงแต่หนูมา grouping อยู่กรุ๊ปนี้
เดี๋ยวอีกหน่อยผมก็ จะขี้เล่นเหมือนพี่ปิงปองครับ
อยู่ไว้ที่เดิมดีแล้ว ไม่ต้องฉุดกันลงมานะจ๊ะ
ใคร พี่ว่าที่เป็นอยู่ดีแล้วลูก
ใช่ วันนี้น้องน้องถือว่าทำได้ดีมาก
สู้มา
แต่ว่าติดหัวอ่อนนิดนึงค่ะ
ติดหัว
ที่จริงอ่ะเขาต้องวางให้นุนิวอ่ะยืนข้างกับนินิว
ฮะอ๋อ
แต่ว่ามันจะชัดเกินถึงความเป็น star ของนินิวก็เลยนินิวก็เลย เขี่ยให้น้องมาอยู่ใกล้หนู
เราก็เรียงสีกันอย่างสดใสมากนะคะโปรเจกต์นี้เช่นเดิมเราจะเล่าอะไรมากก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
ก็จะได้กรุบกริบประมาณนี้แต่เห็น mood tone แล้วค่ะว่าสนุกแน่นอนคุณไอซ์ค่ะเป็นตัวแทนฝากอะไรสักนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ ฝากพวกเราด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ รับรองว่าตลก พี่เติ้ลบอกอย่างนั้นค่ะ พี่เติ้ลบอกว่าตลกค่ะแล้วก็
ตอนนี้เติ้ลไม่อยู่แล้วนะคะน่าจะ
พี่เติ้ลไม่อยู่แล้วเหรอคะ
สแตมป์บัตรจอดรถแล้วกลับไปเลยอะค่ะ
ไม่ครับโปรเจกต์ไม่พูบเลยเหรอคะ
<laughs> เพราะว่ารู้สึกบทเสร็จแล้วได้ line up เลยตกใจนะคะ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ พวกเราก็เต็มที่จากดูจากสีเสื้อแล้ว
ค่ะมงคล
ค่ะสุดๆเลยค่ะ
มงคลทั้งสิ้น
มูทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะได้ดูเรื่องนี้มากๆพวกเราก็เตรียมตัวกันแบบสุดๆเลยค่ะ
ค่ะ นะคะนุนิวละลูกฝากอะไรสักเล็กน้อยกับแฟนๆค่ะฝากเนื้อฝากตัวบอกเขาอย่าห่วงทุกคนปกติ
ครับก็อันนี้จะเป็นการเล่นภาพยนตร์เรื่องที่2ในชีวิตของผมเลยครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับท่านผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง GDH มากๆที่มอบโอกาสดีๆแบบนี้ให้ผมครับก็จะพยายามทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดครับแล้วก็ออกมาสนุกหัวเราะน้ำตาเล็ดแน่นอนครับ
นุนิวค่ะ เอาละค่ะ ในฐานะที่จะแล้วระหว่างคุณคริสติน่าแซ่แต้กับคุณปิงปองใครจะฝากก่อนและใครจะฝากหลังคะ เขาเป็นรุ่นน้องในวงการให้เขาออกแล้วกันแล้วเราปิดแบบรุ่นใหญ่
ได้ค่ะได้
ได้ไหมเอาเลยค่ะ
ค่ะก็ สำหรับนี้นะคะก็เป็น เรื่องที่สองกับ GDH นะคะก็
ค่ะ
โทษนะคะคุณคริสติน่าแซตเตอร์ต้องใช้ล่ามด้วยหรือเปล่าคะดูเหมือนแบบภาษาไทยอาจจะยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ได้ พอได้ภาษาไทยได้นิดหน่อยค่ะ
พูดเป็นภาษาแบบสากลก็ได้ค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคริสติน่าแซ่แต้ฝากไว้กับอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ ก็จะแสดงให้เต็มที่เลยค่ะ แล้วก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ สุดท้ายก็น้องน้องนินิวชอบกินกล้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังมีที่รักสุขภาพด้วยนะคะฝากเราไว้รุ่นใหญ่เลยค่ะเพราะเราคือโลดแล่นในวงการพอเราแจ้งเกิดเราไปเล่นกับพี่บอยด้วย
ก็คือเราก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ในฐานะรุ่นใหญ่แล้วจะฝากอะไรถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ให้กับแฟนๆที่เรามีฐานแฟนจำนวนมหาศาลบ้าง
คือเรื่องนี้นะคะเป็นการกลับมาอย่างสมศักดิ์ศรีของทั้งพี่เติ้ลนะคะและหนูก็เอาดวงเนี่ยไปผูกไว้ด้วย ว่าถ้าไปไปคู่เลิศเลิศคู่
แล้วถ้า
<laughs> ถ้าเลิศเลิศคู่ค่ะมันเลิศคู่ใช่ไหมคะพี่จีน่า โปรเจกต์นี้แค่เห็นภาพวันนี้แล้วก็เราเห็นถึงมวลแห่งความจะสนุกสนานในปีหน้าฟ้าใหม่ ก็ฝากโปรเจกต์นี้นะคะซึ่งเราเหล่านักแสดงจะทำเต็มที่ทั้งที่วันนี้เนี่ย ก็ไม่ได้รู้อะไรเลยนะคะเกี่ยวกับโปรเจกต์ แต่เห็นภาพว่าจะสนุกสนานแล้วก็เข้มงวดตั้งอกตั้งใจให้มันสนุกสนานร่าเริงอย่างแน่นอนขอบคุณค่ะ
และนี่คือคุณไอซ์ ปรีชญาคุณปิงปองคุณนินิวและคุณนุนิวค่ะ และนี่คือคุณปิงปองคุณไอซ์ปรีคุณนินิวคุณนุนิวค่ะ ค่ะครั้งหน้าต้องซ้อม blocking จริงๆพอแม่ผายลูกลงสิลูก
ขอบคุณค่ะ
แล้ว backstage คืออย่างเงี้ย ค่ะพี่บอยคราวหน้าปีหน้า line up คิวเราจะแบบโยนกันปังปังปังนะคะและสำหรับคิวต่อไปนี้ค่ะ ลูก
ค่ะ
ขอบคุณทีมเสียงที่ดับไมค์เขาขอบคุณมากจริงๆ